อืม ลิปไอ้เหี้ยสีนี้สวยว่ะมึงดู กูซื้อมาเอง คือว่ามันใช้ดีอ่ะเอ้ยติดฟัน เฮ้ยแคปที่กูถือลิปด้วยได้ปะ เบอร์อะไรวะใช้เมื่อวานสีโคตรสวยเลยเหี้ย คือแบบ คือสามสีนะที่กูชอบ กูชอบสีนี้
กูชอบสีน้ำตาล
กูชอบสีชมพูนี้ ลิปไอ้เหี้ยนี่ใช้ดีลิปจิ๋วเหี้ยอะไรที่เขาฮิตๆกันน่ะอะไรที่เขาฮิตกันน่ะอะไรที่เขาฮิตกันกูเอาทั้งนั้นแหละเพราะว่าเพราะว่ากูอยากรู้ว่าดีจริงไหมถ้าดีกูก็บอกไม่ดีกูก็ไม่บอก เหี้ยผสมสีก็สวย ไอ้เหี้ยกลิ่นหอมว่ะ เฮ้ยชอบ ลิปจิ๋วที่เขาฮิตๆกันอ่ะ กูไม่รู้หรอกว่าใครขายนะ ใครอยากซื้อก็ไปซื้อ ไม่ต้องแคปแล้วอีฮาพอ ติดฟันด้วย ได้อยู่เนาะ กูชอบนะ กูชอบ กูชอบสีสีที่เจ็ดกับสีที่สี่ กูชอบสีที่เจ็ดกับสีที่สี่แล้วก็ สีที่หกแค่นี้ที่กูชอบ แท่งละห้าสิบเก้าบาทเองอีเหี้ยแท่งละห้าสิบเก้าบาท กูว่ามัน คือลิปอะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อแท่งใหญ่เพราะใช้อะไรก็ไม่หมด ใช้อะไรก็ไม่หมด กูว่ามันสวยดีอะ เจ๊ลิปขายยังไงกูไม่ได้ขายลิป กูไม่ได้ขายลิปกูซื้อเข้ามาเหมือนกันไอสัตว์กูมาบอก กูมาบอก เนี่ย สีโคตรดีเลยว่ะ เฮ้ยขอบคุณดอกกุหลาบเฮ้ยขอบคุณดอกกุหลาบเฮ้ยขอบคุณดอกกุหลาบเฮ้ย เฮ้ยขอบคุณขอบคุณเฮ้ยขอบคุณขอบคุณเฮ้ยขอบคุณ กูว่ามันใช้ดีไป ไปซื้อเอาอีดอกกูไม่ได้ขาย ลุงโทนี่เมียลุงโทนี่เจยืนดิ ยืนเฮียอะไรอีอีเคฟให้กูยืนทำไมสวยที่สุดอืมกินได้ปะ กินเฮียอะไรอะ ลิปมันมีหลายสีมึงมึงไปหามึงไปดูเอาเองว่ามันมีสีอะไรมันมีหลายสีแต่ถ้าถามใจกูนะที่กูใช้บ่อยที่สุดเลยนะศูนย์สี่ ศูนย์สี่อันนี้ศูนย์สี่กูใช้บ่อยสุดเลย เนี่ยเบอร์สี่เนี่ยกูใช้บ่อยสุดและแค่ห้าสิบเก้าบาทกูชอบความที่แบบว่าไม่แพงและอันเล็กอะเวลาพกไปไหนเวลาแอบพูดอะเวลาไปกินข้าวใช่ป่ะแล้วเวลาแอบพูดไปเติมลิปอะไรอย่างเงี้ย กูไม่บอกใครนะ สีลิปสีบัวเออกูชอบ กูชอบ กูชอบ กูชอบกูชอบสีแบบนี้
น่ารักมากครับชอบคนเรียบร้อยแบบนี้มากครับ
เฮียเจ็บอะน่ารักมากครับชอบคนเรียบร้อยแบบนี้มากครับ กูใช้ยาสีฟัน กูกูกูอยากบอกอะ ลิปนี่ ขึ้นลงได้ไหมพองเด้ พี่ฮา เออเขาประชดอีเคฟกูรู้เขาประชดอีสัตว์เขาประชด เส้นผมขายยังไงคิดถึงน้องโบ ดัดจริตดูกูบอกคิดถึงน้องโบดัดจริต เฮ้ยใครช่วยซื้อแมสช่วยซื้อแมสกูหน่อยดิ ช่วยซื้อแมสกูหน่อย ลิปนี่กูไม่ได้ขายเด้อกูมาบอก ลิปนี่กูไม่ได้ขายแต่กูมาบอกโอ๊ยกูมาบอกว่ามันใช้ดีแท่งละ ห้าสิบเก้าบาทไม่แพงด้วย เนี่ย เดี๋ยวนี่กูใช้สีผสม ถ้ามึงซื้อนะถ้ามึงจะซื้อนะ ถ้าไม่ซื้อก็ช่างมึงเรื่องของมึง แถมลิปหรือเปล่าถ้าถ้ากูแถมมึงแล้วกูใช้อะไรอ่ะอีเหี้ยกูก็ซื้อไปใช้ของกูนี่ นี่ถ้าเป็นกูนะ ถ้าเป็นกูนะ กูชอบสีนี้กูชอบสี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 เบอร์สี่ กับสีเบอร์หกอ่ะผสมกันก็สวย เบอร์เจ็ดก็สวย ใจอ่ะแค่นี้เลยใจชอบแค่นี้เลย ใจชอบแค่นี้โอเคนะพอนะลิปเลิกถามนะ เลิกถามเรื่องลิปแล้วมาถามเรื่องแมสเพราะว่ากูขายแมส เจ็ดอันสองร้อยค่าส่งห้าสิบเจ็ดอันสองร้อยค่าส่งห้าสิบ เจ็ดอันสองร้อยค่าส่งห้าสิบใช่มึงฟังให้ผิด เออเบอร์หกสวยมากเออจริง เบอร์หกสวยจริงไม่ติดเลยอีดอก
เอามาทาเลย
หืมใครที่ชอบสีอิดๆอ่ะ